ห้องสมุดประชาชนเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญแห่งหนึ่งที่สามารถใช้บริการได้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต โดยมีการปรับปรุงข้อมูลให้ทันสมัยตลอดเวลาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้สามารถตอบสนองความต้องการในด้านการศึกษา ค้นคว้าหาความรู้ และการพักผ่อนหย่อนใจ การศึกษาเรียนรู้ไม่ได้จบแค่ในโรงเรียนหรือมหาวิทยาลัย ไม่ว่าคุณจะเป็นวัยทำงาน หรือผู้สูงอายุสามารถเรียนรู้ได้ตลอดชีวิต เพราะการเปลี่ยนแปลงของสิ่งต่างๆบนโลกเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะในโลกของเทคโนโลยีและการสื่อสาร การเรียนรู้ตลอดชีวิตทำให้เราปรับตัวและใช้ชีวิตอยู่ได้ในวันที่โลกเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ห้องสมุดประชาชนอำเภอนครไทย ได้อัปเดตเพจ Facebook ให้มีความทันสมัย ทันต่อเหตุการณ์ตลอดเวลา และจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในรูปแบบออนไลน์ที่หลากหลาย เช่น การทำคลิปแนะนำหนังสือน่าอ่าน การทำจดหมายข่าวประชาสัมพันธ์ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านในหัวข้อ อ่านสนุกปลุกสมองกับห้องสมุดประชาชนอำเภอนครไทย กิจกรรมส่งเสริมการอ่านการเรียนรู้ด้านอาชีพ เช่น การทำก๋วยเตี๋ยวหลอด คลิปสอนการทำไม้กวาดดอกหญ้า คลิปการถนอมอาหารโดยการทำไข่เค็มสมุนไพรใบเตย มีช่อง YouTube ห้องสมุดประชาชนอำเภอนครไทย การเข้าใช้บริการ และการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ เป็นการเรียนรู้อีกรูปแบบหนึ่ง ที่ผู้เข้าร่วมจะได้เรียนรู้ การเข้าสังคม เรียนรู้การเป็นผู้รับ คือการรับบริการ และการรับความรู้ที่ได้จากการอ่าน เรียนรู้จากการเป็นผู้ให้ จากการได้อ่านประชาสัมพันธ์ การรับบริจาคหนังสือ และนำหนังสือมาบริจาค และมีบริการห้องสมุดเคลื่อนที่สู่ชุมชน เป็นบริการเชิงรุกที่ให้คนในชุมชนเข้าใจและเข้าถึงการอ่านได้ง่ายขึ้น การรู้หนังสือเป็นความจำเป็นสำหรับทุกชาติที่กำลังพัฒนา ตลอดจนเป็นกิจกรรมที่จะต้องร่วมมือกันส่งเสริมให้บรรลุผลให้ได้ ถ้าปราศจากพื้นฐานการรู้หนังสือของประชาชนในประเทศแล้ว ความสามารถในการดำเนินการพัฒนาคงไร้ผล การรู้หนังสือเป็นส่วนหนึ่งของวิธีการที่จะนำไปสู่จุดมุ่งหมายอันสูงสุด พระราชดำรัสของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี